ที่ห้องประชุมพระพิจิตรชั้น 4 อาคารอำนวยการ และผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลพิจิตร นายรังสรรค์ตันเจริญ ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร เป็นประธานในพิธีรับมอบเครื่องมือแพทย์พระราชทาน เครื่องช่วยหายใจ จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงโปรดเกล้าพระราชทาน เครื่องช่วยหายใจจำนวน1เครื่อง พร้อมด้วยอุปกรณ์ ประกอบการใช้งานที่มีประสิทธิภาพสูง ตรงตามมาตรฐาน ช่วยให้การปฏิบัติงานของแพทย์ ในการช่วยเหลือชีวิตของผู้ป่วยโรคโควิด-19 ในจังหวัดพิจิตร โดยมีนายแพทย์วิสิทธิ์ อภิสิทธิ์วิทยา รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพิจิตร และนายแพทย์สุรชัยแก้วหิรัญ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพิจิตร พร้อมด้วยคณะเหล่ากาชาดจังหวัดพิจิตร และแพทย์พยาบาล ร่วมพิธีรับมอบดังกล่าว สำหรับโรงพยาบาลพิจิตรเป็นหนึ่งใน 11 โรงพยาบาลทั่วประเทศ ที่ได้รับพระราชทานเครื่องช่วยหายใจ อย่างความปลื้มปิติและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้ อีกทั้งยังเป็นขวัญและกำลังใจแก่คนพิจิตรตลอดจนบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลพิจิตรอีกด้วย